แล้วก็หลังจากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาถ้ามีการแข่งขันที่ยังไม่เสร็จสิ้นก็สามารถติดตามชมได้ทางออนไลน์นะครับ
ครับผม
ในเพจแล้วก็ Facebook ของ T-Sport เจ็ด
ตั้งมาลูกนี้ตบลงไปสวยงามเลยครับฝั่งพัทลุงนะครับคุณนุการจันทร์สุขศรีครับ ขึ้นนำก่อนครับ สิบห้าต่อศูนย์ นุการจันทร์สุขศรีเสิร์ฟครับ พยายามจะดักตัดหน้าเน็ตแต่ว่าออกไปครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ ต้องการอีกเกมเดียวครับกรุงเทพมหานครมาดูเกมเสิร์ฟของพัทลุงครับ ภูนศักดิ์เสกสุวงศ์ ดักหน้าเน็ตได้ดีครับนุการ อย่างหยอดด้วยครับแม่แล้วก็ติดเน็ตครับทางด้านศินีนาถ ขึ้นนำ สิบห้าศูนย์ ครับพัทลุง
ดูครับจังหวะหยอดแล้ววิ่งมาโอ้โหพยายาม เอื้อมสุดๆแล้วครับไม่ทันเลยครับ
ภูนศักดิ์เสิร์ฟต่อครับ ขึ้นมาตัดหน้าเน็ตแล้วก็แม่เข้าช่องเกรงใจเลยครับ สิบสามสิบศูนย์ครับ มากลางคอร์ตเลยครับ โอ้ ไปไกลแล้วครับ สี่สิบศูนย์ครับ น่าจะออกครับขออภัยครับลูกนี้แรงออกท้ายคอร์ตนะครับ สามสิบสิบห้า โอ้ ตีโต้กลับมาติดเน็ตเองครับชาญชัย สี่สิบสิบห้าครับ นี่ครับพลาดโอกาสตีเสมอเลยครับโฟร์แฮนด์จังหวะนี้ ยังดักได้ดีครับจะท้ายคอร์ดอีกแล้วครับยังดักได้ครับลูกการ งัดไปท้ายคอร์ดแรงไปนะครับจังหวะนี้ โอ้โห สี่สิบสามสิบครับ
ครับดูจังหวะที่งัดไปแรงไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
นักกีฬากรุงเทพมหานครนี่ดีใจชนหมัดกันล่วงหน้าเลยครับลูกยังไม่ตกพื้นนะรู้ว่าออกแน่ เอาละครับนี่แหละครับ เอาจนได้ครับ พัทลุงตามมาเป็นสองต่อเจ็ดเกมครับ ดักหน้าเน็ตครับ โอ้โหแล้วสายตาดีวางไปท้ายคอร์ตครับได้แต้มครับกรุงเทพมหานคร
ดูครับจังหวะนี้งัด สามเหลี่ยมตรงเส้นเลยนะครับ อืมออกนะครับ
ออกครับ ศูนย์สิบห้าครับ โอ้ยตัดหน้าไม้จังหวะนี้ก็ติดเน็ตครับศูนย์สามสิบครับ เราก็มองมุมไกลเห็นมองดูในมุมกล้องนี่เห็นเดินมาดีใจเอาหมัดชนกันนึกว่าได้แต้มนะเมื่อสักครู่
ตีพลาดเองนะครับ ทางด้านของชาญชัย
เสิร์ฟแรกเสียครับ แม่ตวัดจังหวะนี้ไม่โดนครับทางด้านนุกการ สิบห้าสามสิบห้าสามสิบครับ
เดี๋ยวจบการแข่งขันในคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกรีฑาในการวิ่งสองร้อยเมตรหญิงนะครับ แต่เดี๋ยวจะกลับมาในการแข่งขันชายคู่นะครับ ของเทนนิสนะครับไปดูการถ่ายทอดสด ภาพบรรยากาศสดๆนะครับการแข่งขันกรีฑากันนะครับหลังจบคู่นี้นะครับ
คะแนนมาเป็นสามสิบเท่าครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ได้คะแนนที่ต้องการ โฟร์แฮนด์ลูกนี้มาดีครับแบ็คแฮนด์กลับมา โดนทะแยงมาจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหครับได้สวยครับทางด้านของชาญชัยอุ่มไกลครับ สี่สิบสามสิบครับ
Game point ครับ แล้วก็เป็น championship point ด้วยนะครับ อีกหนึ่งแต้มก็จะได้เกมที่แปดไปนะครับ ทางด้านของกรุงเทพมหานคร
แบ็คแฮนด์ไปติดเน็ตนะครับเรียบร้อยเลยครับเป็นชัยชนะของกรุงเทพมหานครนะครับแปดต่อสองเกมครับ